ระหว่างที่เจาะลูกนี้นะครับ อ่า อันนี้เราจะเจาะรูใหญ่เพื่อเราจะใส่ แท่งนี้ลงไปนะครับ แล้วก็จะเจาะรู อ่า ในแท่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แท่งนี้เขาจะเรียกว่าตั้มนะครับ T H U M B นะครับ อันนี้ที่น้าจบขีดไว้เหลืองๆก็ทำเครื่องหมายว่า อ่า เจ้าของลูกต้องการจะให้ใส่สีขาวนี้ขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นเป็นขอบสีขาวนะครับ แต่ว่า อ่า เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นก็คือว่าเรา อ่า มาดูเรื่องทฤษฎีอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่า อ่า ถ้าเรา พูดถึงเรื่องลูกโบลิ่งนะครับ เราก็จะได้ยินคำว่า low อาร์ จี กับ high อาร์ จี นะครับ อ่า หลายคนอาจจะได้ยินว่า low อาร์ จี เนี่ย น้ำหนักมันจะอยู่ที่ในส่วนของแกนนะครับ แล้วก็ อ่า ถ้า high อาร์ จี เนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่ในส่วนของเปลือกนะครับ ทีนี้ในส่วนเนี้ย ในลูกที่กำลังเจาะอยู่เนี่ย high load เนี่ย อ่า เป็นบอล high อาร์ จี นะครับ ถ้า อ่า เพื่อนๆไปดูก็จะสังเกตว่าตัวเลข อาร์ จี เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เป็น high อาร์ จี ถ้า ถ้า high อาร์ จี เนี่ยก็แสดงว่า มันจะหนักที่เปลือกนะครับ อ่า ทีนี้หลายคนก็จะบอกว่า อ่า แกนมันเล็กหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่า คอนเซปต์ของเขาก็คือว่าเป็น high อาร์ จี high อาร์ จี ต้องหนักเปลือกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจริงไหมนะครับ ระหว่างที่น้าจบเจาะเนี่ย วันนี้เราก็ได้เห็นข้างในแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับ เดี๋ยวน้าจบพาดูนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ในส่วนที่เป็นชั้นสีเขียวเนี่ยหนาเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า มันหนากว่ารุ่นอื่นๆนะ รุ่นอื่นเปลือกก็จะประมาณ อ่า ไม่ ไม่หนาประมาณเท่านี้นะครับ แล้วไปดูในส่วนชั้นของแกนนะครับ เห็นไหมฮะ ชั้นของแกนที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ อยู่ลึกเลยนะครับ ก็หมายความว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ใน ในชั้นส่วนของเปลือก เป็นหลักนะครับ ก็เป็น อ่า ที่เขาเรียกว่าบอล High อาร์ จี นะครับ ก็ อ่า อันนี้ก็เลยมีเรื่องนี้มาฝากเพื่อนๆ อ่า ที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ สำหรับ อ่า มือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง Low อาร์ จี High อาร์ จี นะครับ High อาร์ จี หนักเปลือกนะครับ Low อาร์ จี หนักแกนนะครับ อ่ะ ทฤษฎีนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็พามาดูแล้วนะครับ สังเกตว่าอยู่ลึกนู่นเลยนะครับ เจาะลงไป สองนิ้วขวาแล้วนะครับ เพิ่งจะเจอแกนนิดเดียวนะครับ อ่า แกนหมายว่ากินแกนลงไปนิดเดียวนะครับ ปกติเราเจาะไม่ ไม่ ไม่เยอะเราก็จะโดนแกนแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ นำมาเป็นข้อมูลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ตามรอยกันนะครับ แล้วก็จะได้สนุกกับการหาข้อมูลในเรื่องโบลิ่งนะครับ ไม่ต้องถามใครนะครับ ท่านก็จะรู้ อ่า หาดูด้วยตัวเองท่านเองได้เลยนะครับ ก็ติดตามน้าจบได้นะครับ เดี๋ยวน้าจบก็จะพาไปรู้จักเรื่องต่างๆของโบลิ่งนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ อ่า ถ้า อ่า ติดตามน้าจบเนี่ยน้าจบก็จะบอกหมดเลยนะครับ ก็จะไม่ห่วง ว่า แบบ รู้คนเดียวหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถจะหาข้อมูลเริ่มต้นแล้วก็ไปต่อยอดกันได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเราก็หาได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องว่าจะต้องไปหาเรื่องไหนนะครับ ก็ติดตามน้าจบได้นะครับ เดี๋ยวน้าจบก็จะบอกแล้วก็จะได้สนุกสนานกับการหาตามหาลูกโบว์ลิ่งนะครับ เมื่อตามหาลูกได้แล้วก็จะนำมาจบมาเจาะกับน้าจบก็ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ก็พยายามจะทำงานให้ละเอียดที่สุดให้ตามที่ท่านคาดหวังนะครับ อยากจะได้ให้ลูกเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้ก็มาคุยกันได้นะครับ ก็นัดล่วงหน้ากันสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจาะลูกนี้ต่อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ